สวัสดีค่ะ คือไม่กล้าพูดดังเพราะว่าแมวหลับ คือสวัสดีทุกคนก่อนนะคะ แล้วก็ อันนี้แบบว่า ไลฟ์นี้จะมา เฮ้ยพี่มายู แมวเลี้ยงแมว น่ารักไหมพี่มายู หลับปุ๋ยเลย เมื่อกี้เพิ่งให้ข้าวน้องนะคะ แล้วก็ ให้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ทำการ เช็ดหน้า เพราะว่าน้องเอาหน้าจุ่มไป <laughs> ก็เช็ดตา เช็ดขี้ตา เช็ดเสร็จปุ๊บหลับ แบบว่าให้น้องแบบหลับตานะ แล้วก็เช็ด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 พอออกปุ๊บ หลับ <laughs> น่ารักไหม น่ารักมากเลย คือแบบน้องตัวหอมมาก แล้วก็แบบหลับปุ๋ย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้ชายค่ะ หน้าเหมือนแกเลย เฮ้ย ไม่เห็นเหมือนเลย น้องเป็นผู้ชาย 2 เดือนแล้วนะคะ แนะนำตัวว่า น้องชื่อโทโร่ น้องชื่อโทโร่ น่ารักอะ หลับปุ๋ย ตอนแรกให้น้องนอนตรงนู้นเป็นอีกที่หนึ่ง แต่ว่า อยู่ดีน้องก็ตื่นแล้วก็เปลี่ยนมานอนตรงนี้ อยากได้ ไม่ขายหรอก เพิ่งไปรับมาวันนี้เลยทุกคนแบบสดๆร้อนๆ หายดียังก็ ดีขึ้นแล้วแต่ว่า ก็ยังแบบ ปวดท้องอยู่นะปวดท้องบ่อยๆแล้วก็ ยังแบบ เป็นน้ำอ่ะทุกคนจุดๆเป็นน้ำอยู่ เกรงใจแมวนอนใช่ทุกคนทำตัวไม่ถูกอะ เวลาแบบ คือไม่รู้ว่าถ้าแมวนอนเราต้อง ทำเสียงดังได้ไหม โทโร่ใช่เหรอ ชื่อโทโร่นะคะทุกคน โทโร่ น่ารักอะ เรา จับ แล้วก็วันนี้พาน้องไป ตรวจสุขภาพร่างกายมานะคะก็คือตรวจเลือดแล้วก็แบบ ตรวจไลในหู อะไรอย่างงี้ พันธุ์อะไร พันธุ์สกอตติชค่ะ เขาบอกเป็นสกอตติชแท้นะไม่รู้แท้จริงหรือเปล่า โตมาอาจจะเป็น ปีศาจ ทางแกะ พันธุ์สกอตติชนะคน ใช่วันนี้พาน้องไป ตรวจสุขภาพร่างกายนะคะคือทุกอย่างปกติหมดไม่มีอะไรแบบคือน้องแข็งแรงมากอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่า เลือดจาง นะคะคือถือว่าจางไหมก็ไม่จางคือหมายถึงว่า มันก็แบบคือค่าเลือดปกติมันคือ30ใช่ปะแต่น้องคือ 29.9 คือจางวะแต่หมอก็บอกว่าแบบมันเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยแบบขึ้นขึ้นลงลงมันปกติ กี่ใบเทา ออกได้เหรอตรงนี้ ฉีดวัคซีนหรือยังฉีดเข็มแรกเรียบร้อยแล้วค่ะเข็มแรกก็คือรวมทุกอย่างใช่ไหมฉีดเรียบร้อยแล้วนะสกอตติชไม่โฟ Your face really like my boss daughter ฮะ จริงเหรอ Really? อันนี้ขี้โรคครับเอาใจใส่เยอะๆนะได้เลยค่ะจะดูแลน้องอย่างดีนะ คือแบบ ซื้อของให้แมวก็คือหมดไปเยอะมากเหมือนกัน คือแค่ที่นอนอะที่แบบถ่ายลงสตอรี่ทุกคนเห็นปะ ที่ยังไม่เห็นก็ไปดูได้ 2,000 แค่นั้นอะ คิดดูดิ ชามข้าวก็พันกว่าแหละ อุ๊ย โทโร่ โทโร่ หลับ ไม่ตื่นอีกต่อไป ทุกคนได้ยินเสียงเพลงไหมคือแม่หนูเปิดเพลงข้างนอก ไม่ได้เพิ่งมาจากไลฟ์มิชาอ๋อมิชาเพิ่งไลฟ์เสร็จแล้ว อยากหยุมพุง ระวังแมวงอกไม่งอกจะมีตัวเดียวเท่านั้น น้องชอบทานอะไรเป็นพิเศษ คือ ไม่รู้เลยอะเพราะว่าเพิ่งรับน้องมาวันแรกใช่ไหม แล้วก็ให้อาหารอันนึงไปที่แบบฟาร์มเขาให้ปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ซื้ออันนั้นมาให้น้อง เพราะว่าถ้าเปลี่ยนเลยอะน้องจะท้องเสียใช่ปะ ก็เลยซื้อนั้นมาให้น้องให้น้องแบบกินเปล่าๆก่อน น้องไม่กิน น้องไม่กินอันนั้น คือแบบจะป้อนก็เลยทำอะไรก็ไม่กิน ก็เลย ผสมกับ อาหารเปียกนะคะ เป็นแบบรสทูน่าแบบมูสทูน่าสำหรับแมวเด็กอะไรเงี้ย ก็กินหมดเลย น่าจะชอบทูน่านะ ดูจากทรง 8 หรือ 10 ชอบทูน่า แล้วก็คิดว่าถ้า แบบว่า น้องโตกว่านี้ก็จะทำ food prep ให้น้องกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้แบบทุกอย่างพร้อมมากสำหรับ food prep น้องแมวค่ะ อยากทำมาก อยากทำมานานแล้ว ส่งของเล่นไปให้น้องได้เลยนะคะ ทุกคนใครมีของเล่นก็ส่งมา เพราะว่าตอนนี้มีแค่ไม้ตก อันเดียวเลย ใครนอนเก่งกว่ากัน นอน คือ ไม่รู้ว่าโทโร่นอนเก่งไหม เพราะว่า น้องก็แอบดื้อนะ คือแบบเข้าห้องมาวันแรกก็คือแบบวิ่ง เปิดไอจีให้น้องเหรอ อายุเท่าไหร่ ตอนนี้2 เดือน 2 เดือน 4 วันนะคะ ก็ตอนนี้ก็ซื้อเป็นพวกแบบอาหารเสริมมาให้น้องด้วยแบบว่าพวก แบบเสริมภูมิอะไรอย่างเงี้ย ที่มัน ดังๆตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ เป็น อะไรอะ เป็นผงโรยข้าวนะคะ จระเข้เนื้อจระเข้ ก็ อันนั้นจะช่วยขับก้อนขน แล้วก็มี อะไรอะ น้ำมันแซลมอน ก็บำรุงอะไรเงี้ย ก็จะเน้นไปที่บำรุงขน แล้วก็ บำรุง ผิวขนหนัง กล้ามเนื้ออะไรเงี้ย เพราะว่าอยากขุนให้น้องแบบว่า ขนสวยแล้วก็ตัวแน่นนะคะ ใครมีแบบ อาหารหรือว่าแบบ อาหารเปียกหรือว่า อาหารเสริมอะไรเงี้ยที่แบบช่วยเรื่องทำให้น้องขนสวยแล้วก็ตัวแน่นอะไรเงี้ยก็แนะนำเข้ามาได้นะคะ เอาแบบไม่ เพิ่มอะไร ไม่ได้เน้นเพิ่มความอ้วนแต่ว่า เน้นทำให้ขนสวยแล้วก็ตัวแน่นอะไรเงี้ย แมวที่เคยเลี้ยง ซื้อแล้วมาก็ตั้งแต่ถุงกับกล่อง จริงนี่ซื้อที่ฝนเล็บให้น้องมาน้องก็ไม่ได้ฝนเลย แต่ว่า ก็เพิ่งวันแรกอะเนาะก็ดูดูไปก่อน วางแผนดูแลดีมาก ใช่เพราะว่าตั้งใจเลี้ยงน้องคนนี้มากนะคะ คือแบบ ซื้อทุกอย่างมาตั้งแต่ยังไม่ได้รับ คือจริงๆเรื่องมันมีอยู่ว่า หนูอะจะเลี้ยงแมวตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวนี้นะ เป็นอีกบ้านหนึ่งอีกฟาร์มหนึ่งอะไรเงี้ย เป็นพันธุ์เปอร์เซียนะคะ น่ารัก ก็แต่ว่าคือ ตอนแรกเขายังไม่ได้ฉีดวัคซีนก็เลยฝากให้เขาฉีดวัคซีนให้หน่อยอะไรเงี้ยก็รอไปอีก1อาทิตย์ แล้วพอจะถึงวันที่รับเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบย้ายบ้านไม่ได้แล้วเพราะว่าน้องอะ สุขภาพไม่แข็งแรงอะไรเงี้ยก็เลยเขาแบบไม่อยากให้ย้าย ก็เลยต้องหาใหม่นะคะ ก็เลยหาใหม่ในวันนั้นเลย แล้วก็มารับวันนี้ <laughs> เร็วมากทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ก็ได้ไอตัวนี้มา อ้วน เน้นที่สุขภาพแข็งแรงถูก พาโทโร่เจอเพื่อนชาว เพื่อนชาวจะกลัวโทโร่ไหม อาหารเพื่อสุขภาพของมีวัตถุดิบคือปลากับผัก คือแบบหนูไม่ ถ้าคือทำอาหารไม่เป็นก็เลยคิดว่าอาจจะแบบไม่ได้ทำ home cook ให้น้องอะไรเงี้ย อาจจะแบบว่าซื้อพวกอาหารเม็ดอาหารเปียกแล้วก็อาหารเสริมมาให้น้องแบบมากกว่า หรือว่าใครมีแบบ freeze dry แนะนำก็มาแนะนำมาได้ เพราะว่าหาแบบ freeze dry ให้น้องอยู่ ตอนแรกอะจะซื้อเป็นจระเข้ freeze dry แต่ว่าคือน้องยังเด็กอยู่อะทุกคน ก็เลยแบบ คือถ้าซื้อมาตอนเนี้ยก็คงยังไม่ได้กิน เพราะว่ามันแบบอันใหญ่แล้วก็มันค่อนข้างที่จะแข็งอะไรเงี้ยฟันยังไม่แข็งแรง ก็เลยเน้นให้พวกอาหารเม็ดที่แบบเม็ดเล็กๆเคี้ยวง่ายกับอาหารเปียกแล้วก็ใส่ hydration เป็นน้ำ เพราะว่าแมวเป็นสัตว์กินน้ำน้อยใช่ไหมล่ะ ก็เลยใส่น้ำไปในอาหารด้วย เพราะว่าจะได้กินง่ายขึ้นแล้วก็จะได้แบบเพิ่ม hydration ด้วยอะไรอย่างเงี้ย Can you post more picture of Toro? So adorable. Of course. ดูเชื่องดีนะ ไม่นะทุกคน คือน้องยังไม่ค่อยให้จับอะยังไม่ค่อยให้จับ อาจจะเป็นเพราะว่าเราแปลกหน้าด้วยแหละ คือที่มาของชื่อโทโร่เนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกใช่ไหมแมวตัวแรกที่แบบตั้งใจที่จะเลี้ยงที่แบบเลี้ยงไม่ได้เปอร์เซียตอนนั้นอะจะให้ชื่อโทสทุกคนคือแบบคือมันเหมาะกับชื่อโทสมาก แต่ว่าก็นั่นแหละตามที่บอกไป ก็เลยได้ตัวนี้มาก็เลยอยากหาแบบว่าชื่อที่มันคล้องจองกับโทสอะไรเงี้ยก็คือโทโร่อกไก่ freeze dry แมวชอบกินมากตอนแรกละลายน้ำคืนตัวได้ด้วยจริงโหแนะนำมาได้นะส่งมาใน direct ได้เลยเดี๋ยวไปดูนะคะไหนๆได้หมดเลยทุกคนอาจจะเป็นร้านแบบ IG แอปส้มหรือว่าแบบลอซอดออะไรเงี้ยก็แนะนำมาได้นะ TikTok Shop ก็ได้ไลฟ์นานไหมไม่นานค่ะเดี๋ยวไปแล้วเพราะว่าแบตจะหมด อนาคตไปเล่นกับฟงแล้วก็อยู่ต่อ ใช่ คือถ้าน้องโตกว่านี้จะพาน้องไปหาเตงครับ แมวพีกนะ จะไปสนิทกัน มีแมวกี่ตัวมีตัวเดียวครับ คือที่แบบ รับตัวนี้มาเพราะว่า ฟาร์มบอกว่าคือหนูว่าไปเลื่อนผ่าน ฟีด TikTok พอดีแล้วมันขึ้นแบบเป็นไลฟ์อะไรเงี้ย ผ่านฟีดพอดีตอนนั้นนะ คือแบบจังหวะมันเป๊ะมากแล้วก็เขาก็แบบ ตอนเข้าไปในไลฟ์อะเขาก็ชูตัวนี้มาพอดีทุกคน คือมันแบบเห็นครั้งแรกคือแบบ นี่ละนี่ละ ก็เลย แบบว่าทักไปสอบถามอะไรอย่างงี้นิดหน่อยแบบเรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ย ก็คือตกลงได้มา เพราะว่าราคาน้องดีด้วย แล้วก็ แบบ อะไรอะตัวแน่น ฟอร์มดีอะ น่ารักด้วย ก็แบบใจอยากเลี้ยงเพศผู้อยู่แล้ว แล้วตัวนี้เป็นเพศผู้อะก็เลยแบบ อาจจะเป็นพรหมลิขิต ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน โทโร่ช่วยที่เป็น support ไม่ใช่นั่นมัน อัมวีอันนี้โทโร่มาจาก โทส ที่ แปลงเป็น โทโร่ แมวตัวนี้กี่ ticket ticket หนึ่งมันเท่าไหร่นะ ในมาซิเลีย เธอเท้าๆยังเลยเพิ่งมาวันแรกครับ เพิ่งมาวันแรกครับผม จังหวะตัวหนูรักตัวเราใช่ ตรงนี้ก็ต้องหาตังค์เลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงตัวเองไม่เอาเลี้ยงแมวถูก หนึ่ง ticket เท่ากับ100 บาท แล้วตัวนี้70 ticket นะคะ ไม่ขายค่ะ70 ticket แต่ไม่ขาย บอกแล้วว่าราคาดีมาก คือสกอตติชอะราคานี้คือแบบ หายากมากเพราะว่าคือถ้าไปดูตามเพจ Facebook อะคือแบบว่า 15,000 up อะไรเงี้ย ซึ่งก็แบบ คือตอนแรกจะเอาตัวหนึ่งเหมือนกัน คือตัวนั้นน่ะ130 ticket ใช่ปะ คือตอนแรกจะเข้าไปดูแหละ แต่ว่า ติดใจอีกตัวหนึ่งมากกว่า ก็เลยไปดูตัวนั้นแล้วก็ จอง แต่ว่า ตัวนั้นคือโทษนั่นเองที่ไม่ได้รับมานะคะ นี่อะไรอะ คือน้องตัวหอมมากทุกคน จะไปแล้วทุกคนแบตเหลือ 6% นะ ไว้เจอกันงานสักงานหนึ่งนะคะ ในเร็วๆนี้ก็ทุกคนนอนหลับฝันดีนะ นอนให้เต็มอิ่มเหมือนโทโร่ บ๊ายบาย เจอกันนะ บายบาย